สวัสดีครับกับล้างท่อร่วมไอดีอุด อี จี อาร์ ซ่อมรถยนต์นะครับ by ช่างเกตนะครับเจ้าเก่านะครับวันนี้กับ Toyota hilux Vigo นะครับ ปี สองพันสิบ นะครับเครื่องหนึ่งเครื่อง สอง เค ดี นะครับ ที่ระยะทางนะครับ สองแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้ก็สภาพภายในช่องพอร์ต ไอ ดี นะครับ เขม่าจับ ด้านในนะครับก็ถือว่า ไม่เท่าไหร่นะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวจะทำการล้างให้สะอาดที่สุดนะครับตัวนี้ ส่วนภายใน ช่องของท่อร่วมไอดีนะครับ นี่ก่อนทำการล้างนะครับเดี๋ยวเราจะทำการล้างเอาเขม่าออกมาให้หมด ภายในก็มีเขม่าจับโดยรอบลักษณะการใช้งานคันนี้ถามว่าทำไม สองแสนแปดหมื่น แล้วทำไม เขม่ายังน้อยหนึ่งลูกค้าอุดยุบประมาณที่ ถ้าจำไม่ผิดลูกค้าแจ้งมาสอง สองแสนกิโลนะครับ แล้วก็ ลักษณะการใช้งานน่าจะใช้งานในสภาพการจราจรที่ ไม่ค่อยติดขัดได้จอดเท่าไหร่นะครับก็คือใช้วิ่งยาวๆรวดเดียวประมาณนี้นะครับถ้าส่วนใหญ่ การอุดตันการเปิดของ อี จี อาร์ ก็จะน้อยนะครับการจับต่างๆของเขม่าก็จะน้อยลงนะครับ ตัวนี้ครับ เนี่ยบางคนก็ถามว่าทำช่างกี่แสนโลล้างนะครับของผมมีเขม่าเยอะไหมนะครับอันนี้ช่างก็ตอบโดยภาพโดยรวมทีเดียวไม่ได้นะครับผมต้องถามว่าส่วนใหญ่นะครับสภาพการจราจรที่เราใช้นะครับ ซะส่วนใหญ่เลยนะครับต้องบอกว่าซะส่วนใหญ่แล้วก็การจอดรถติดเครื่องนี้เราทำบ่อยไหมอะไรพวกนี้นะครับอย่างคันนี้ ก็ถามลูกค้าก็เราพอจะรู้ได้เลยว่าลักษณะการใช้งานของลูกค้าเป็นแบบไหนนะครับคือการใช้งานที่ยาวๆ ไม่ค่อยได้ติดไฟแดงหรือว่าจอดรถสตาร์ททิ้งไว้อะไรประมาณนี้ทำให้การเปิดของ อี จี อาร์ หรือเขม่าต่างๆไม่ได้เข้ามาเผาไหม้ใหม่นะครับตัวนี้ก็จะน้อย แล้วก็ใน อุปกรณ์ส่วนควบต่างๆนะครับ ตัววาล์วตัวมอเตอร์ อี จี อาร์ พวกนี้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะทำการล้างกันเลยนะครับภาพของท่อร่วมไอดีนะครับเราทำการล้างนะครับ จากเขม่าที่ไม่ไหม้ตอนที่แรกที่เราเห็นนะครับตอนนี้เราก็ทำการล้างแล้วนะครับ นี่คือสภาพภายในแต่ละช่องนะครับ เราก็จะ ล้างให้สะอาดที่สุดเลยนะครับตอนนี้ หมงเขม่าต่างๆ อยู่ด้านในนะครับก็จะได้ โล่งๆนะครับ จะได้ไม่มา ขวางช่อง ช่องทางเข้านะครับของอากาศแล้วก็ ตัวนี้ทำการอุดต่อเลยนะครับก็คือจบไปเลยครับตัวนี้ก็ล้างทีเดียวจบ นี่นะครับ นี่นะครับ ทุกท่านครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ ที่ท่านเห็นนี่นะครับ ก็เอาแบบใสๆสะอาดๆกันเลยนะครับ แล้วก็ท่อ โค้งงอต่างๆนะครับ ตัวนี้ ตรงวาล์ว อี จี อาร์ ตรงนี้ก็ทำการล้างให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเร่งๆที่ท่านเห็น เดี๋ยวเป่าทำความสะอาดนิดนึงก็ประกอบได้แล้ว ท่อโค้งงอต่างๆนะครับ อันนี้ครับน้ำภาพช่องพอร์ตไอดีข้างฝาสูบนะครับ หลังทำการล้างนะครับ อันนี้เป็นเขม่าที่ไม่หนาแต่ไหม้นะครับ ก็ต้องทำความสะอาดแล้วก็ให้สะอาดที่สุดนะครับ ตัวนี้ ก็ใช้น้ำยาเข้าไปทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ ติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม เจ็ด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม เจ็ด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ ครับ นัดจองคิวนัดวัน ได้กันนะครับ ที่พิกัดนะครับ บ้านคลองลังนะครับตำบลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ที่ แถวนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ นะครับ ก็ถ้ามาจากฝั่งแปดริ้วจะใกล้หน่อย หรือฝั่งนิคมรจนะสองปราจีนจะใกล้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ